เราได้อยู่ใกล้ๆกัน มันมีความหมายกับฉัน
ตอนนี้อยากให้คุณนายเห็นน้ำหน้าทั้งสองแม่ลูกนั่นนะเจ้าค่ะหน้ามันนี่ทั้งซีดทั้งหดหดแล้วหดอีกหดจะเหลือเท่านี้ได้มั้งเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
จริงป่ะ
สมน้ำหน้ามันจริงๆเลยป่านนี้พวกมันคงกระอักเลือดตายกันไปแล้วนะ นี่โชคดีนะเนี่ยที่ฉันอ่านกระแสจิตแม่แองจี้ออกอะ
มีแต่หญิงอยู่ข้างๆเนี่ยแองจี้ก็อุ่นใจ น่ารักจังเลยอ่ะ รอถึงคืนนี้ก่อนเถอะ แองจี้จะได้เป็นเมียของวี
ไม่อย่างนั้นนะเนี่ยตาวีอะเสร็จแม่แองจี้ไปแล้วนะเนี่ย โอ้
ต้องขอบคุณคุณป้าแล้วก็พี่ตานีมากเลยนะคะที่ช่วยเตือนภัยคุณวีแล้วก็พาออนไปช่วยคุณวีได้ทันเวลาเลยล่ะค่ะ
ตราบใดที่ฉันยังอยู่นะฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายลูกฉันเด็ดขาด รวมทั้งเธอด้วยนะอ่อนกมล เออแต่ว่าฉันคาดไม่ถึงเลยนะ ว่านางแองจี้เนี่ยมันจะอยากได้ลูกชายฉันจะตัวซีดตัวสั่นขนาดทำแผนสกปรกได้ขนาดเนี้ย
แต่นี่ว่านะ นางนี่นะมันร้ายกาจจริงๆเลยนะเจ้าคะ ดีนะเจ้าคะที่คุณวีเนี่ยไม่หลงผิดเอามันเนี่ยมาทำเป็นเมีย รับไม่ได้
อืมจริง ลูกฉันนี่โชคดีจริงๆ ที่เลือกเธอมาเป็นคู่ครอง
แหม สะใภ้คนโปรดซะงั้นอะ น้อยใจอ่ะ
อืม เธอก็เป็นผีตัวโปรดฉันเหมือนกันแหละ อืม อืม
เฮ้ย แผนพังอีกแล้วเหรอ ไม่ได้เรื่อง
อย่ามาโทษฉันนะ ไปโทษนางออนกมลนุ่น
ใช่ค่ะ ถ้านางออนกมลมันไม่โผล่มานะป่านนี้คุณวีอะเสร็จลูกแองจี้ไปนานแล้วล่ะค่ะ
ไม่ต้องมาโทษคุณออนกมลเลย พวกเธอทำงานกันไม่รอบคอบเอง
ใครจะไปรู้ล่ะว่าวีจะบอกนางออนกมลด้วยอ่ะ
เราน่าจะทำอะไร หัดคิดหน้าคิดหลังให้รอบคอบมากกว่านี้จำไว้
ร้านเปิดแล้วค่ะ พี่พล วันนี้ไม่มีงานเหรอคะถึงมาถึงที่นี่ได้
ไม่มีจ้ะวันนี้พี่ว่างกะว่าจะมาช่วยงานแสงนะ
หืมพี่พลจะไหวเหรอคะงานร้านกาแฟเนี่ยไม่ได้เบาๆนะ
ไหวสิพี่ตั้งใจมาช่วยงานแสงโดยเฉพาะเลยนะ อยากจะตอบแทนที่แสงดูแลพี่ตอนที่ป่วยนะ แล้วมีอะไรพี่ช่วยบ้างล่ะ
เธอ เท่านั้นที่ฉันแน่ใจ โอกาสอย่างนี้ไม่ง่ายถ้าพลาดเธอไป เสียดาย รักไปแล้วหยุดรักไม่ไหว แล้วเธอจะว่ายังไงใช่ฉันหรือเปล่า สำหรับเธอ ทุกครั้งที่เราได้อยู่ใกล้ๆกัน มันมีความหมายกับฉันมากมายหวังไปจนไกลแม้เธอมีใจ โชคดีก็เป็นของฉัน เธอรักก็บอกรักก็บอก บอกรัก พร้อมกันดีไหมอย่าทำแค่เพียงมองตาที่ไขว่ที่คว้ามันจะลอยหายไป อย่าเงียบอย่าเก็บอย่าซ่อนความรู้สึก รักลึกๆเปิดเผยเลยไหม คนที่ใช่ไม่ได้มีทุกวัน คนที่ใช่ไม่ได้มีทุกวัน
กุญแจ
ขอบคุณพี่พลมากเลยนะคะที่มาช่วยแสง
พรุ่งนี้พี่ไม่ช่วยอีกนะ เอ่อ ถ้าพี่จะมาทุกวัน แสงจะว่าไหม เอ่อ ตกลงแสงจะให้พี่มาช่วยงานหรือเปล่า อืม ดึกมากแล้วพี่ว่าแสงกลับบ้านเถอะ
อ้าว นึกว่าจะไปส่งอ่ะ
อ้าว นึกว่าเป็นใบ
อืมอืมพี่พลน่ะ
นี่เลย
ขอบใจจ้ะ อุ้ย
อร่อยปะ
อร่อยด้วยอ่ะ ซื้อที่ไหนอ่ะ
ตรงเนี้ย
ตรงนี้
อร่อยกินเยอะๆนะ เอา เป็นไรอะพี่
ติดคอเลยอ่ะ
อุ้ยฉันลืมซื้อนะรอแป๊บนึงนะ
ขอบใจจ้ะ เฮ้ย
ไหนวะ เงินที่แกบอกจะให้ฉัน
สามวันนะพี่นะ สามวันนะฉันยังหาเงินไม่ครบเลยอ่ะ
แกไม่มีโอกาสนั้นแล้วเว้ย
เฮ้ย ขึ้นมา
เฮ้ย ฉันว่าไอ้หมอนั่นไม่ธรรมดาเลยนะเว้ย
โอ้นายจะไปสนใจทำไมล่ะครับไก่แค่นักเลงกิ๊กโก้มันตีกันอะ
หนึ่งล้มสามชนะเว้ย สุดยอด
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ พี่กดเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ อะไรกันอ่ะ คุณเฉิน
ที่แท้นายคนนี้ก็เป็นแฟนเธอเหรอยวนตา
ค่ะคุณเฉิน
แล้วนายไปมีเรื่องอะไรกับไอ้พวกนั้นนะ
ผมติดหนี้พนันอ่ะ คุณนั้นเลยตามมาทวง
แล้วจะหนีหนี้ไปอีกนานแค่ไหน
ก็ไม่รู้ ก็คงหนีไปเรื่อยจนมันจะเลิกตามอ่ะ
เอางี้ไหม มาทำงานกับฉัน รับรองไอ้พวกนั้นไม่กล้ายุ่งกับนายแน่
งานอะไรครับ
อุ๊ย นี่คุณมาแอบดูฉันอาบน้ำเหรอ
ไอ้นี่คุณเปล่า
มาแล้ว
คุณไม่ได้แอบดูคุณอาบน้ำนะ
นี่
เธอรักก็บอก